ปากดีจึงเจอดี สวัสดีค่ะ เราชื่อนิ้ง เราเป็นเด็กต่างอำเภอที่ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนในตัวจังหวัดแห่งหนึ่งในภาคอีสาน และการที่ได้เข้ามาเรียนในตัวจังหวัดนี้เอง ที่เป็นต้นเหตุให้เราได้มาพบเจอกับประสบการณ์หลอนในครั้งนี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ6 ปีที่แล้ว สมัยนั้นเราเพิ่งอยู่มหาลัยปีหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่า เราเป็นคนที่ชอบไปสำรวจบ้านร้างหรือตึกร้างเป็นอย่างมาก สมัยที่เราเรียนอยู่มัธยมก็ไปมาหลายที่ เรามีเพื่อนที่สนิทกันมากอยู่4 คน ซึ่งเป็นผู้หญิง2 คน เป็นผู้ชาย2 คน ผู้หญิงชื่อเดือนกับก้อย ส่วนผู้ชายชื่อเป๊กกับทิว และเราทั้ง5 คนก็ได้มาเรียนที่เดียวกัน แถมยังพักอยู่หอพักเดียวกันอีกต่างหาก นั่นจึงเป็นเหตุให้เราสามารถสานต่อความชอบ ที่มีมาตั้งแต่สมัยมัธยมได้เป็นอย่างดี ความชอบนั้นก็คือ การไปสำรวจสถานที่รกร้าง หลังจากเปิดเรียนได้3 สัปดาห์ เราก็ได้ยินเพื่อนในห้องคนหนึ่ง พูดถึงตึกร้างแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากมหาลัย ตอนนั้นเราถึงกับหูผึ่ง ตั้งใจฟังเป็นอย่างมาก เพื่อนคนนั้นเล่าต่อไปอีกว่า ตึกร้างแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยน แต่ก็ขึ้นชื่อเรื่องการไปทดสอบความกล้าเหมือนกัน นั่นหมายความว่า ตึกร้างแห่งนั้นคือสถานที่ล่าท้าผีอย่างดี พอได้ข้อมูลเราก็หันไปมองหน้าเพื่อนทั้ง4 คน ที่นั่งอยู่อีกมุมหนึ่งของห้อง เพื่อนทั้ง4 คนมองหน้าเราแล้วก็ทำหน้างง คล้ายกับจะถามว่ามีอะไรหรือเปล่า เราก็ยิ้มแล้วเดินเข้าไปหาเพื่อนทันที พอเดินเข้าไปถึงเราก็เล่าเรื่องราวที่เพื่อนคนนั้นเล่าให้ฟังทั้งหมด ให้กับเพื่อนในกลุ่มได้รับฟัง ทุกคนซึ่งมีงานอดิเรกคือชอบสำรวจสถานที่รกร้าง ถึงกับหูผึ่งเมื่อเราเล่าให้ฟังจบ เราทั้ง5ตกลงกันทันทีว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้เราจะไปสำรวจสถานที่นั้น แล้วเพื่อนในกลุ่มก็มอบหมายหน้าที่ให้เราไปสอบถามรายละเอียดมาทั้งหมด แล้ววันเวลาก็ล่วงมาถึง วันนั้นเราเดินทางโดยใช้รถเก๋งของก้อย พอเดินทางไปถึงสถานที่เราทั้ง5 คนก็ดีใจแทบจะกระโดดตัวลอย เพราะสถานที่แห่งนั้นดูน่ากลัวมาก เรารีบเดินเข้าไปในบริเวณตึกร้างทันที ตึกแห่งนี้เป็นตึกที่มีขนาดใหญ่พอสมควร แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่น้อยขึ้นปกคลุมเต็มไปหมด ในระหว่างที่เดินสำรวจตึกร้างอยู่นั้น เราก็ไปเจอโถงทางเดินแห่งหนึ่ง ซึ่งมีขนาดใหญ่พอสมควร และตามฝาผนังก็มีตัวหนังสือแล้วก็รูปภาพต่างๆเต็มไปหมด สิ่งนั้นทำให้เรารู้ได้ทันทีเลยว่า คงมีคนจำนวนมากเข้ามาสถานที่แห่งนี้ แล้วจู่ๆเพื่อนผู้ชายที่ชื่อทิวก็ร้องตะโกนขึ้นแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง มีใครอยู่ไหม ถ้ามีโผล่หัวออกมาให้ดูหน่อย ตอนนั้นเราทั้งสี่คนหันมองหน้าทิวเป็นตาเดียวกัน เพื่อนผู้หญิงที่ชื่อเดือนก็ทักว่า เฮ้ยทิว ทำไมแกพูดแบบนี้ ทิวก็ตอบกลับมาว่า ไม่มีอะไรหรอกน่า ก็เห็นอยู่ว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่ ก้อยก็เลยพูดขึ้นมาว่า จะมีใครอยู่หรือไม่ก็ตาม แกก็ไม่สมควรทำแบบนี้ ในขณะที่เพื่อนผู้หญิงทั้งสองกำลังบ่นให้ทิวอยู่นั้น เรากับเป๊กก็มองสำรวจไปบริเวณโดยรอบ ทันใดนั้นเอง เป๊กก็ร้องขึ้นมาว่า เฮ้ย เราทั้งหมดหันไปมองหน้าเป๊กเป็นตาเดียวกัน ตอนนั้นหน้าของเป๊กซีดมาก ก้อยก็ถามเป๊กว่า เป็นอะไร ทำไมถึงได้หน้าซีดขนาดนั้น เป๊กก็ชี้นิ้วไปยังตำแหน่งหนึ่ง แล้วก็บอกว่า เมื่อกี้เราเห็นหน้าผู้หญิงคนหนึ่งโผล่หน้าออกมาจากตรงนั้น พอเป๊กพูดจบ เราทุกคนก็ถึงกับทำหน้างง พอจุดที่เป๊กชี้ไปนั้น คือมุมด้านบนเกือบชิดเพดานของโถงทางเดิน ทิวก็มองหน้าเป๊กแล้วก็ถามว่า แกเห็นจริงๆหรอ เป๊กพยักหน้าแล้วก็ยืนหน้าซีดอยู่อย่างนั้น เราทั้งหมดมองหน้ากันแล้วเดือนก็พูดขึ้นมาว่า จะเอายังไงกันดีล่ะ จะเดินสำรวจต่อหรือพอแค่นี้ ทิวซึ่งเป็นคนที่ปากไม่ค่อยจะอยู่เป็นสุขก็พูดขึ้นมาว่า มาถึงขนาดนี้จะให้หนีกลับไปก็เสียเชิงแย่สิ พูดจบทิวก็ตะโกนขึ้นมาอีก เฮ้ย ถ้าแน่จริงก็ออกมาให้เห็นเลยสิวะ จะไปแอบๆหลบๆอยู่ทำไม ตอนนั้นเราทั้งสี่คนถึงกับหน้าเหวอ เพราะไม่นึกไม่ฝันว่าทิวจะยังกล้าปากดีต่อไปอีก พอตะโกนเสร็จทิวก็หันหน้ากลับมาหาพวกเรา พร้อมกับพูดขึ้นมาอย่างมั่นใจว่า เห็นไหม ไม่เห็นมีอะไรเลย พวกแกน่ะคิดมากไปเอง ตอนนั้นเราทั้งสี่คนยืนนิ่งแทบจะไม่หายใจ และในขณะนั้นเอง บางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้นเบื้องหน้าของพวกเรา สิ่งนั้นคือมีก้อนหินก้อนหนึ่ง ตกลงมาจากฝ้าเพดานของโถงทางเดิน เราทั้งหมดหันไปมองเป็นตาเดียวกัน และในตอนนั้นเอง ทิวก็มีลักษณะผิดปกติ คือตัวสั่น หน้าซีด ตาเหลือก อ้าปากค้าง ตอนนั้นเป๊กเดินเข้าไปเขย่าตัวทิวพร้อมกับถามว่า เฮ้ยทิว แกเป็นอะไรวะ ทิวก็ยังคงอยู่ในสภาพแบบนั้น แล้วก็ชี้มือขึ้นไปยังเพดานโถงทางเดิน เราทั้งสี่คนมองตามในทันที แต่ภาพที่เห็นก็คือเพดานปกติ ตอนนั้นอาการของทิวดูแย่มาก เราทั้งสี่จึงตัดสินใจรีบพาทิวออกมาจากจุดนั้น พอกลับมาถึงรถเราทุกคนก็รีบปฐมพยาบาลทิว พอทิวเริ่มได้สติกลับมา สิ่งแรกที่ทิวทำก็คือร้องตะโกนอย่างสุดเสียง เราทั้งสี่รีบจับตัวทิวไว้ เพราะทิวทำท่าเหมือนจะวิ่งออกไป เราทั้งสี่ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ทิวจึงสงบลง และในตอนนั้นเอง ก้อยจึงถามทิวขึ้นมาว่า ทิว แกตอบมาตามตรง เมื่อกี้แกเห็นอะไร ทิวทำท่าทางหวาดกลัวอย่างสุดขีด แต่ก็ยอมเล่าทุกอย่างให้ฟัง ทิวเล่าว่า ในขณะที่ได้ยินเสียงหินหล่นลงมานั้น ทิวก็หันไปมองบนฝ้าเพดานของโถงทางเดิน ภาพที่เห็นคือมีผู้หญิงคนหนึ่ง สภาพแห้งตอบ หน้าขาวซีด ดวงตาลึกโบ ไม่มีจมูก ผมกระเซาะกระเซิง กำลังเสยะยิ้มเหมือนกำลังสะใจ และสภาพของเธอก็คือ ไต่ออกมาจากหลังเสาที่เป๊กเห็นก่อนหน้านี้ แล้วเธอคนนั้นก็ไต่มาตามฝ้าเพดาน คือไต่มาเหมือนกับจิ้งจกหรือตุ๊กแก ลิ้นที่ตวัดออกมานั้นเหมือนกับลิ้นของสัตว์เลื้อยคลาน พอทิวพูดมาได้แค่นี้ เราทั้งหมดก็รีบขึ้นรถกลับทันที และการพบเจอเรื่องราวในครั้งนี้ทำให้ทิวเปลี่ยนไปเป็นคนสงบเสงี่ยม ไม่ค่อยพูดค่อยจา และผมของทิวก็เริ่มร่วงเป็นกระจุก หลังจากนั้นมาเราทั้งห้าคนก็ไม่กล้าไปสำรวจสถานที่แห่งไหนอีกเลย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง หากผู้อ่านถ่ายทอดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ